เนี่ยทำตรงเนี้ยให้คล่องเลยให้ชำนาญ ฝึกให้ซ้ำซ้ำซ้ำ ภาษาธรรมะเขาเรียกว่าภาวิตาพาหุลีกตา ทำบ่อยๆเนืองๆจนกระทั่งติดใจเลย ใจติดแน่น นิ่งแน่นอย่างนุ่มนวล ให้รู้จักคำว่านุ่มนวล แล้วก็นิ่งแน่น แน่นที่ไม่ได้อึดอัดอ่ะนิ่งมันแน่นสนิท ติดกันไปเลยเป็นหนึ่งเดียวกัน เป็นดวงใสๆ กินเกลี้ยง ความเบิกบานก็เกิดขึ้น พอเราคล่องเราชำนาญแล้วก็นิ่ง ฝึกซ้ำซ้ำซ้ำ มันก็จะผ่านขั้นตอนนี้ไปเรื่อยๆ เข้าไปถึงสิ่งที่เราเคยได้ยินได้ฟังมานั่นแหละ มันจะเคลื่อนเข้าไป ไปเอง หรือสิ่งนั้นเคลื่อนเข้ามา จนถึงจุดไปเองมาเองเนี่ย นิ่ง ความรู้สึกเราก็ยิ่ง หนาแน่นขึ้นที่ว่า อะไรๆมันก็ไม่อยากได้มันเฉยๆอ่ะ มันอยากอยู่ตรงนี้อ่ะ เพราะนั้นพระที่ท่านปลีกวิเวกไปตามป่าตามเขา ท่านนิ่งอย่างนี้อย่างเดียวนะ ท่านยังอยู่ได้ มีธรรมเป็นเครื่องอยู่เป็นสุข คือธรรมดวงนี้เนี่ย ทำให้ท่านอยู่เป็นสุขในระดับไม่ต้องการอะไรอีกเลย อยู่ตามลำพังก็ได้ ทั้งๆที่เครื่องอำนวยความสะดวกก็ไม่พร้อม แต่ก็ไม่ได้คำนึงถึง ใจจะนิ่งแน่นอย่างนุ่มนวล นิ่งกันไปเรื่อยๆ อยากศึกษาเรียนรู้ เพิ่มขึ้น คือความรู้มันจะเพิ่มขึ้นไปเองเมื่อเรานิ่ง ที่เขาเรียกว่าภาวนามยปัญญา เป็นความรู้ที่เกิดจากการเห็นแจ้ง ความรู้นี่ก็เรียกว่ารู้แจ้ง มันจะเห็นเป็นภาพ เช่นภาพดวงศีลดวงสมาธิ ดวงปัญญาดวงวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะที่เราได้ยินได้ฟัง มาบ่อยเนี่ย จะเกิดขึ้น โดยการเห็นแจ้งเป็นดวงดวงธรรม มาพร้อมกับความสุข เป็นเครื่อง อยู่เป็นสุขคืออยู่ในดวงนี้แล้วก็จะเป็นสุข แล้วก็รู้แจ้งว่าดวงนี้เรียกว่าดวงศีล ทำไมถึงเรียกว่าดวงศีลแล้วก็ จะเข้าใจจะแจ่มแจ้ง ดวงศีล เมื่อใจเราบริสุทธิ์ จากสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอน ตั้งแต่ให้เว้นจากการฆ่าอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น การลักทรัพย์การประพฤติผิดในกาม การพูดปด การ เว้นจากการสูบการเสพสิ่งมึนเมานะ ก็จะเห็นดวงศีล ยิ่งบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นดวงศีลก็ยิ่งบริสุทธิ์เพิ่ม ในระดับเป็นอธิศีล คือเป็นศีลที่ ยิ่งกว่าปกติ ที่เห็นได้เข้าถึงได้สัมผัสได้ แจ่มแจ้ง